คลิปนี้มีแจกรางวัลด้วยนะ วิว สวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตามที่น่ารักทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ วันนี้นะคะพี่มินแต่งตัวจัดเต็มมาขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่นักเรียนฮอกวอตส์แต่อย่างใดนะคะ วันนี้พี่มินแต่งตัวมาเป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนอีเดนค่ะ ก็แบบแต่งตัวมาเป็นแบบนักเรียนดีเด่นเลยอะเนาะจริงๆแล้วพี่มินแต่งตัวมาเป็นดาเมียนนะคะ ไม่มั่นใจว่ามีใครเดาถูกกันบ้างหรือเปล่าซึ่งที่พี่มินแต่งตัวมันแบบจัดหนักขนาดนี้นะคะ เป็นเพราะว่าวันนี้พี่มินจะมาทำการตอบคำถาม Q and A ฉลองหนึ่งล้าน sub โอเค <laughs> ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ไปพิมพ์คำถามมาเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นพี่มินขอบอกความรู้สึกส่วนตัวสักนิดนึงนะคะ หนึ่งแสน sub สุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะมาถึงหนึ่งล้าน sub เป็นอะไรที่ต้องใช้ความอดทนนะคะ แล้วก็ความพยายามมากๆค่ะ มันเป็นแสนที่ยากแสนสาหัสจริงๆ พอวันนั้นมาถึงเนี่ยพี่มินก็รู้สึกแบบเออมันโล่งใจมากๆนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยด้วย แล้วก็รู้สึกขอบคุณตัวเอง แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แบบว่าเออช่วยกันดันพี่มินมาถึงหนึ่งล้าน sub ไม่ใช่แค่แสนสุดท้ายก่อนล้าน sub นะคะ แต่ทุกๆคนตั้งแต่พี่มินเพิ่งเปิดสร้างช่องแรกๆเลยอะมาเป็นช่องใหม่เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยหนึ่ง sub ของทุกคนเนี่ยมีความหมายแล้วก็มีค่ากับพี่มินมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นคนไหนยังไม่ได้กด sub เนี่ยกดเลย แล้วก็ต้องขอบคุณครอบครัวนะคะ รวมถึงน้องๆที่เป็นเด็ก staff เอ่ยน้องๆใน clan นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคนค่ะที่พี่มินอยากขอบคุณเขามากๆ เขาเป็นคนที่คอยสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าพี่มินจะทำอะไรก็ตาม คอยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างกับพี่มินมาโดยตลอดค่ะ ซึ่งนั่นก็คือพี่ฟิลนั่นเองค่ะ ขอเสียงปรบมือโดยการกดไลค์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอเชิญตัวพี่ฟิลมาเลยค่ะ โอ้โห
ตกใจอะไรเบอร์นั้น
คือวันนี้พี่ฟิลก็แบบแต่งตัวจัดเต็มไม่ต่างกันเลยนะคะเนี่ยวันนี้แต่งตัวมาเป็นใครคะเนี่ย
เป็นพี่ฟิวเองค่ะ
เอ้า คือแบบติดกิ๊บมาขนาดนี้เหรอ
เห็นอย่างนี้ก็รู้อยู่แล้วนี่น้องอาเนียไง
เอ้ย ก็จะเป็นแบบคู่จิ้นคู่กัดนะคะสำหรับดาเมียนเลยก็ว่าได้ อาจจะมีบางคนเนี่ยยังไม่ทราบเนาะพวกพี่สองคนนะคะเป็นแฟนกันนั่นเองค่ะ เออ เราสองคนไม่ใช่ญาติกันแต่อย่างใด <laughs> เอ๊ะ หรือเราหน้าเหมือนกันวะ ก็พี่ฟิลนะคะ ก็ได้มาช่วยทำช่องกับพี่มินตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเลยนะ ตัดต่อคลิปเนาะทำปกเอยแล้วก็มีตอบคอมเมนต์ด้วยนะคะ ซึ่งพี่ฟิลเนี่ยก็จะคอยอ่านคอมเมนต์มาให้กับพี่มินฟังตลอดเลยอ๋อตั้งแต่กี่ sub นะพี่ฟิล
แปดแสนค่ะ
แปดแสน sub จนถึงหนึ่งล้าน sub เลยนะคะ ไหนขอถามความรู้สึกของพี่ฟิลหน่อยค่ะว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นยังไง
สนุกดีนะคะที่ได้สนุกดีนะคะที่ได้อ่านคอมเมนต์น้องๆ
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
อ่าเป็นงานที่หนักอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่หนักนะทำงานกับพี่มินเนี่ย
ต้องแบบใช้แส้ตีทุกคน
ก็สนุกนะงานของพี่มินน่ะมีความหนักหนาสาหัสเอาการอยู่นะช่วงหนึ่ง
อ่า ทำไมมันดูแบบเหมือนเข้าค่ายลูกเสือเลย
สนุกที่ได้เล่นกับน้องๆด้วยได้อ่านคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ใช่
อ๋อ โอเคพวกเราเนี่ยเป็นมายังไงทำไมพี่ฟิลอยู่ๆมาทำช่องกับพี่มินนะคะก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไอสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆอย่างมันก็ได้รับผลกระทบนะคะพี่มินก็ได้รับผลกระทบก็เลยต้องมาทำช่องนะคะส่วนของพี่ฟิลเนี่ยบริษัทสถาปนิกที่ทำอยู่อ่ะมันก็ได้รับวิกฤตเหมือนกันเลยทำให้หลายๆโครงการนะคะต้องแบบหยุดระงับไปบ้างก็มีก็เลยมีความรู้สึกว่างานมันยังแบบไม่ค่อยมาเงี้ยเออชวนพี่ฟิลเนี่ยมาช่วยทำช่องกับพี่มินก่อนเราให้สถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นเราพี่ฟิลค่อยกลับไปทำก็ได้นะคะตอนนี้เนี่ยหลายๆอย่างก็เริ่มกลับไปเป็นปกติแล้วหลายๆคนก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้แล้วค่ะพี่ฟิลเขาก็จะมีแผนเปลี่ยนแปลงนิดนึงคืออะไรบ้างคะพี่ฟิล
อย่างแรกคือสอบใบประกอบวิชาชีพนะคะ
บอกไว้ก่อนใบประกอบวิชาชีพที่พี่ฟิลจะไปสอบคือของสถาปนิกโดยเฉพาะเลยนะคะ
อาจจะเรียนคอร์สพิเศษที่เราอยากอยากจะไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ขออุบไว้ก่อนละกันค่ะ
ใช่
<laughs> ขออุบไว้ก่อน ต่อจากนี้เนี่ยพี่ฟิวอาจจะไม่ได้มาช่วยพี่มินทำคลิปได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ แต่ว่าพี่มินอาจจะพยายามเอาพี่ฟิวนะคะ เป็นแขกรับเชิญพิเศษอะไรอย่างนี้นะคะ เราได้ทำความรู้จักกับพี่ฟิวบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำการตอบคำถามจากผู้ติดตามกันเลยค่ะ พี่มินน่ะก็พยายามคัดคอมเมนต์มาเยอะสุดๆแล้วค่ะ ถ้าหากไม่มีคอมเมนต์คนไหนเนี่ยอย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ แล้วก็บางคำถามเนี่ยพี่มินน่ะเคยตอบไปแล้วนะคะใน Q & A ครั้งก่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เดี๋ยวพี่มินจะวางลิงก์ไว้ให้เนาะ มาอย่างแรกเลยเดี๋ยวขอบอกข้อมูลพื้นฐานก่อนนะคะ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากๆเลย พี่ชื่อมินนะคะ เกิดวันที่ สิบสี่ กันยายน ตอนนี้อายุ ยี่สิบหก ปีแล้วค่ะ ชอบสีฟ้าไม่ก็สีน้ำเงิน แต่ถ้าหากเป็นแบบว่าของอิเล็กทรอนิกส์จะชอบสีขาว ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรค่ะ มาของพี่ฟิวล่ะ
พี่ชื่อฟิลนะคะ เกิดวันที่ สิบแปด กรกฎาคม อายุก็มากกว่าพี่มินหนึ่งปีค่ะ บวกเอาเอง
เกลียด ทำไม
สีที่ชอบนะคะก็คือสีชมพูค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนักไม่ต้องเนาะ
อืมไม่ต้องเขาก็เก็บไว้
<laughs> โอเค
คือจริงๆต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าพวกเราอะเรียนอยู่ชั้นเดียวกัน แต่พี่มินอะเขาเรียนเร็วกว่ากำหนดนะคะ ก็เลยทำให้แบบห่างกันปีกว่าๆนิดๆเนอะ ผู้ติดตามถามว่าพวกเราเนี่ยคบกันมานานแล้วหรือยังกี่ปีกี่เดือนคะพี่ฟิล
อืมโอ้นานเลยนะ
อีกนิดนึงก็เท่าลุงตู่แล้ว
เดี๋ยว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 ก็คบกันมาห้าปีหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
อู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย คำถามต่อมาคือเจอกันได้ยังไงพวกเราเนี่ยได้เจอกันที่มหาลัยนะคะอยู่มหาลัยเดียวกันคณะเดียวกันแล้วก็สาขาเดียวกันค่ะคณะสถาปัตยกรรมค่ะสาขาแบบสาขาหลักเลยก็พวกสร้างบ้านสร้างตึกสร้างทุกอย่างอะค่ะ คำถามต่อมาใครชอบใครก่อน บอกไปสิ
ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบหรอกนะ
อืมเพราะ
เพราะมันพูดมาก สมชื่อเมาส์มินเลยค่ะ
เมาเก่ง
ก็ ก็เลยคิดในใจว่าฉันจะไม่เอาอีนี่เป็นแฟนแน่นอนเพราะมันพูดมาก หลังจากนั้นนะคะปีสองปีสามเราก็ได้แบบเจอกันบ่อยๆมากขึ้นก็ทำงานกลุ่มเดียวกันเยอะขึ้น
อืม อืม
ก็เลยเออก็ ปิ๊ง <laughs> ปิ๊งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใครปิ๊งคะ
พี่ฟิวเริ่มก่อนค่ะปิ๊งพี่มิน
พี่ฟิวเริ่มก่อนซะด้วย ถ้างั้นจริงเนี่ยพี่ฟิวชอบพี่มินที่ตรงไหนแล้วพี่มินชอบพี่ฟิวที่ตรงไหนคะ
แพ้คนดูแลเอาใจใส่แบบสม่ำเสมออยากกินอะไรไปกิน
อืม
อยากดูอะไรก็ดูอย่างกับเป็นเจ้าหญิงอะค่ะ
ส่วนพี่มินชอบผู้หญิงที่มีความสามารถแล้วก็เก่งนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่พี่อ่ะดูแลพี่ฟิวนะพี่ฟิวอ่ะก็ดูแลพี่มินดีมากๆเช่นกันค่ะบางทีพี่มินโหมงานหนักจนแบบไม่สบายพี่ฟิวก็จะแบบเออมาดูแลมาเช็ดตัวให้อะไรอย่างเงี้ย น้องถามว่าแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเคยคบกับผู้ชายมาก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยก่อนมาเป็นแฟนกันของพี่มินอะไม่เคย <laughs> ของพี่มินมีแต่แบบเออคบผู้หญิงมาโดยตลอดนะคะส่วนพี่ฟิลล่ะ
ก็คบแต่ผู้ชายค่ะ ส่วนพี่มินนะคะ
อยู่ๆก็งอกมาเฉย
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายน้องๆก็ไปดู Q and A อันเก่านะ
<laughs> ต่อมาน้องถามใครขี้หึงกว่ากัน ดูสายตาเขาว่าหลอกกันไม่ได้ <laughs> ก็มันมันก็เคยมีเหมือนกันนะตอนนั้นแบบเออยังมหาลัยอยู่ยังทำตัวแบบไม่น่ารักเท่าไหร่พี่ฟิวก็จะแบบเอองอนไม่พูดด้วยนะคะพอไอ้นี่ปุ๊บก็หยิกหยิกพี่มินจนตัวแดงทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อย่างนี้เลยอะ
ส่วนของพี่ฟิวเนี่ยไม่เคยทำให้พี่มินหึงเลยนะคะแบบว่าพี่ฟิวเนี่ยวางตัวดีมากๆเพื่อนผู้ชายอาจจะมีเพื่อนเก่าเยอะนะคะแต่ก็ไม่เคยทำให้พี่มินระแวงหรือแบบไม่ไว้ใจเลยค่ะ ต่อมาเป็นคำถามโหมดความชอบส่วนตัวนะคะคำถามแรกก็คือชอบทานอะไรนะคะอาหารอะไรชอบกินผลไม้อะไรแล้วก็ชอบกินขนมไทยอะไรค่ะ
เอาใหม่สิ
อาหาร
อ่ะอาหาร
ผลไม้ขนมไทย
บอกยากเลยชอบหลายอย่างนะ <laughs> ต้มยำกุ้งค่ะชอบมาก
ทั้งที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะแต่ใจมันอยากแซ่บ
ใช่ผลไม้ทุเรียนแน่นอนค่ะอร่อยสุดๆขนมไทยชอบลอดช่องค่ะ
แล้วคือพี่มินไม่ชอบ เออว่ะมันก็คือขนมไทยนี่ว่ะพี่จะนึกถึงแบบทองหยิบทองหยอดทุกที
ถ้าถ้าเป็นทองหยิบทองหยอดชอบทองหยอดมันกลมๆหวานๆ
ส่วนของพี่มินน่ะเคยบอกไปแล้วว่าแบบชอบพวกอาหารญี่ปุ่นนะคะแต่ถ้าหากกินแบบตามสั่งได้จะกินแบบพะแนงกับไข่ดาวนี่คือเมนูที่แบบขั้นสูงสุดที่พี่มินกินได้แล้วเพราะพี่มินเป็นคนกินยากมาก
พะแนงเหรอพี่มินชอบกินพะแนงใช่ไหม
เอาไม่ค่อยเห็น <laughs> ส่วนมากจะชวนไปกินแต่อาหารญี่ปุ่นตลอดเลยส่วนผลไม้เนี่ยพี่มินชอบเป็นมะม่วงนะคะมะม่วงสุกเนี้ยที่มันแบบสีเหลืองๆส้มๆหน่อยอ่ะอันนั้นแบบหวานมากหรือไม่ก็อันที่มันไปกินกับพวกน้ำปลาหวานใช่ปะเออแบบนั้นพี่ก็ชอบเหมือนกันค่ะขนมไทยพี่ไม่มั่นใจว่ามันคือขนมไทยไหมแต่พี่ชอบแบบโรตีสายไหมค่ะอืม
ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นพี่มินกิน
คำถามที่สองเวลาว่างชอบทำอะไรคะ
ถ้าเป็นตอนเด็กชอบวาดรูปนะ
อืม
อืมแต่พอโตมาแล้วก็ชอบดูอนิเมะ
อืม
<laughs> ถ้าไม่ใช่อนิเมะพี่ฟิวก็ชอบดู YouTube บ้านและสวน
อืมแล้วก็ดูชินจังด้วย
อืม ใช่อนิเมะก็คือชินจังนั่นเอง
<laughs> ส่วนของพี่มินเนี่ยคล้ายๆกับพี่ฟิวเลยค่ะเออตอนเด็กก็ชอบวาดรูปเหมือนกันเหมือนตอนนั้นแบบมันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำด้วยแหละเด็กยุคเก่าๆอ่ะถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยชอบดูอนิเมะถ้าว่างจริงๆนะอยากอ่านพวกมังงะหรือไม่ก็เล่นกีตาร์ค่ะ
Okay.
คำถามต่อมาคือชอบอนิเมะเรื่องอะไรมากที่สุดบอกมาสามเรื่องค่ะ
โอ้มันจะผุดขึ้นมา <laughs> ผุดขึ้นมา หนึ่งเรื่องตอนเด็กๆชอบดูดราก้อนบอลสองชอบดูนารูโตะพอโตมาหน่อยวันพีซค่ะ
อืมโอ้โหสามเทพในตำนานจริงๆอะดราก้อนบอลวันพีซนารูโตะอ่ะนี่ก็คือปัจจุบันแล้วเหรอ
ใช่ ใช่ปัจจุบัน
ปัจจุบันก็ยังชอบสามอันนี้อยู่
อืม
ส่วนของพี่มินดราก้อนบอลค่ะอันนี้ก็แบบชอบตั้งแต่เด็กแล้วนะตอนสมัยป สี่ นู่นเลยอะแล้วก็โตมาหน่อยเนี่ยพยายามเปิดใจนะคะตอนแรกอคติแบบไม่อยากให้มีอะไรมาแทนที่ดราก้อนบอลสุดท้ายนะคะไปเจอเรื่อง Attack on Titan เท่านั้นแหละส่วนเรื่องที่สามพี่มินชอบ Spy Family น้องอาเนียนั่นเอง ส่วนโชโตะเนี่ยพี่ชอบแค่โชโตะค่ะ <laughs> พวกพี่ๆเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์กันบ้างไหมแล้วก็ชอบภาคไหนเป็นพิเศษตอนเมื่อก่อนก็ไม่ดูเหมือนกันอคติ <laughs> ไม่ใช่อคติคือตอนแรกอ่ะมันมีหลาย part จัดแล้วมีความรู้สึกโหถ้าไปตามเก็บตอนอื่นๆเนี่ยใช้เวลานานนะแล้วทีนี้เพื่อนในคณะเนี่ยบอกกับพี่มินว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีไม่ดูแฮร์รี่ไม่ได้นะ เออหลังจากนั้นนะคะพี่มินก็เลยต้องไปลองหาดูที่ชอบที่สุดคือภาคสามค่ะจากนักโทษแห่งอัสคาบันย้อนเวลากลับไปแก้ไขเนาะแล้วตอนนั้นพระเอกแฮร์รี่เนี่ยหล่อที่สุดแล้ว <laughs> ส่วนพี่ฟิวเนี่ยไม่มั่นใจว่าเคยดูหรือเปล่า
โอ้เคยดูจนจบเลย
อ๋อ
<laughs> ดูตั้งแต่เด็กแล้วก็ดูมาเรื่อยๆแต่ว่าแค่ว่าเฮ้ยแฮร์รี่หล่อ
ความสามารถเขาก็เยอะนะการแสดงอะไรอย่างนี้แต่ไม่ได้ชอบภาคไหนเป็นพิเศษใช่ไหม
อืม อืมไม่อะ
พวกพี่ชอบดูกันนะแต่อาจจะไม่ใช่แบบแฟนพันธุ์แท้ขนาดนั้นค่ะ
อืม
คำถามต่อมาอยากไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุด
พี่ฟิวอยากไปญี่ปุ่นค่ะพี่ฟิวไม่ได้ไปเลย
พวกพี่สองคนนะวางแผนกันไว้ดิบดีเลยค่ะว่าเราจะไปฉลองหนึ่งล้านซับที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ตั๋วเครื่องบินถูกยกเลิกค่ะญี่ปุ่นแบบเปิดประเทศนะคะกลายเป็นว่าคนก็แย่งกันซื้อตั๋วแล้วมันมา cancel ตั๋วของพี่มินพวกเราก็เลยไปเชียงใหม่แทนนะคะกับเทศกาลยี่เป็งค่ะจากญี่ปุ่นเป็นยี่เป็งนะ <laughs> คือจริงๆแล้วพี่มินน่ะได้ทำการอัดคลิประหว่างการท่องเที่ยวไว้ด้วยแต่ไม่มั่นใจว่าน้องๆยังอยากดูอยู่หรือเปล่านะคะเพราะมันก็ผ่านมาเป็นเดือนแล้วเนาะ
ถ้าอยากดูก็เม้นบอกพี่มินเลยเดี๋ยวพี่มินจะตัดคลิปนั้นมาให้ดู
คำถามต่อมาคือความฝันในวัยเด็กคืออะไรและมีอย่างอื่นไหมที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำ
ความฝันในวัยเด็กก็คืออยากเป็นสถาปนิกสิ่งต่อมาก็คืออยากมีบ้านหรูใหญ่ๆอยากออกแบบเอง
อืม อืม
ตอนนั้นแหละ
อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำ
อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ
อืมความฝันของพี่มินกับพี่ฟิวอะเหมือนกันมากๆเลยพี่ยังตกใจเลยเมื่อกี้ก็อยากเป็นสถาปนิกมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอยู่ๆก็ผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์แทนอยากมีบ้านพี่มินอะอยากมีแบบห้องทำงานห้อง cast เกมใหญ่ๆแล้วก็มีแบบห้องไว้สำหรับแบบจัดพวกของ figure อะไรเงี้ยสิ่งที่อยากทำแล้วก็ยังไม่ได้ทำมาเหมือนพี่ฟิวเลยก็อยากมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองแต่ขออุบไว้อีกเช่นกันค่ะ มาเข้าสู่คำถามเรื่องเกมกันค่ะ อย่างแรกก็คือเล่นเกมอะไรมาบ้างคะ รวมถึงที่เล่นในปัจจุบันด้วยอืม
พี่ฟิลนะคะตอนเด็กๆเคยเล่นเกมสร้างโรงพยาบาล
อืม โอ้โห <laughs> สถาปนิกตัวจริงเลยวันนี้
ใช่เป็นด่านๆไปเนาะด่านแรกก็จะแบบง่ายๆหน่อยก็มีสร้างห้องคุณหมอห้องพยาบาลอะไรอย่างนี้
อืม
ด่านสองด่านสามก็จะยากขึ้นแต่ไม่เคยผ่านไปด่านสี่เลยมันยากเกินไป <laughs> สำหรับเด็กเนาะตอนนั้นนะประถมเอ่งอะถัดมาก็คือ
อืมมันอาจอืมใช
The Sims
เอ อ
The Sims สองพี่ฟิวชอบมากเล่นสนุกดีนะพี่ชอบใช้สูตรโกง
เดี๋ยว
<laughs> สูตรโกงให้มีเงินจะได้แต่งบ้านได้เลยไงเออใช่แล้วก็เกมปัจจุบันก็เป็น
เดี๋ยว อ๋อ
Free Fire นะคะ
ก็ของพี่มินก็เป็นพวกเถ้าแก่น้อยอะไรเงี้ยโอ้โหเศรษฐีเงินล้านแต่เด็กเลย <laughs> อย่างที่สองก็เป็น The Sims เหมือนกันค่ะพี่มินเล่นตั้งแต่ซิมหนึ่งซิมสองแล้วชอบที่สุดคือซิมสาม The Sims เนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจให้พี่อยากทำสถาปนิกเลยก็ว่าได้นะคะเออเราออกแบบบ้านได้ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะไปเล่นโปเกมอนโกกับพี่ฟิวนั่นแหละ <laughs> ตอนที่ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยยังไปหมุนแบบโปเกสต็อปกันอยู่เลยนะ แล้วก็มาเล่นเกม Free Fire เนาะเล่นอยู่นานมากๆเลยเล่นมาสักสามเกือบสี่ปีได้แล้วล่ะเพิ่งมาลองเล่น Roblox นะคะตามคำเรียกร้องของผู้ติดตาม ในอนาคตพี่มินจะเล่นเกมอะไรเป็นคอนเทนต์หลักจะลองฟังความคิดเห็นของผู้ติดตามแล้วกันค่ะว่ายังอยากเห็นพี่มินเล่น Free Fire อยู่ไหมพี่มินจะได้ไปลุย Roblox กับ Blox Fruits ไปเลยเต็มที่หรืออยากให้แบบพี่มินเล่นเกมอะไรก็บอกกันก็ได้นะคะ
Okay.
ในปีที่ผ่านมาชอบหรือภูมิใจอะไรมากที่สุดในเกม Free Fire พี่มินชอบ map นิคมรกร้างมากที่สุดค่ะชอบแบบสถาปัตยกรรมที่ออกแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นโทนสีของแบบต้นเมเปิลภูเขาอะไรเงี้ยมันสวยมากๆไม่ซ้ำไม่จำเจนะคะมีทั้งทางรถไฟมีทั้งแบบท่าเรือส่วนของพี่ฟิลล่ะ
ครบรอบ ห้า ปี Free Fire ค่ะ
เอ้ย
ชอบที่ได้ไปยืนเต้นกับจัสติน <laughs> ใช่
เออ exclusive มากค่ะ
ถูกต้อง
ชอบปืนอะไรมากที่สุดในเกม Free Fire ของพี่มิน SCAR ของแต่งค่ะรัวมากตอนนี้แล้วก็อันที่สองพี่ชอบซองยาวแบบมีของแต่งเหมือนกันค่ะอ่ะส่วนของพี่ฟิลล่ะ
ก็รู้กันอยู่ เอ เค ค่ะ
เอ เค หมดทั้งใจค่ะ
เอ เค เท่านั้นที่รอด ปืนอื่นไม่รอดค่ะ โดนยิงแป๊บเดียวก็ตาย
เป็นปืนเดียวที่นางจำชื่อได้ <laughs> ถ้ามีตัวละครใหม่เข้ามาอยากให้มีทักษะอะไรอย่างแรกคือเราอะมีแต่ตัวละครที่ช่วยเพิ่ม เอช พี ให้กับเพื่อนแต่ยังไม่มีตัวละครไหนที่สามารถเพิ่ม อี พี ให้กับเพื่อนได้เลยอาจจะเป็นการเอาตัวละคร เค ไม่ก็จัสตินไปพัฒนานะคะถ้ามีตัวละครนั้นก็ดีเหมือนกันแต่ขอเป็นทักษะแบบติดตัวนะคะส่วนของพี่ฟิวอะ
ขอลองคอมเมนต์แล้วกันนะคะ เพราะพี่ฟิวก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
หัวร้อนกับอะไรมากที่สุดในเกมค่ะแล้วก็แก้ยังไงของพี่ฟิลมีหัวร้อนบ้างไหมตอนเล่นน่ะ
ก็ไม่มี พี่ฟิวไม่เคยมีหัวร้อนนะ มีแต่แบบว่าพี่มินหัวร้อนอะ
อืม
แล้วพี่ฟิวก็แบบใจเย็นนะใจเย็น
ถามว่ามีหัวร้อนไหมก็มีเพราะบางทีพี่ฟิลก็ไปตายแบบเออ พี่ว่าน่าจะเป็นแบบ สี่ วี สี่ แล้วตอนที่แบบกำลังสามตาต่อไปจะขึ้นแดงไอ้ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ peak time ที่สุดแก้ไขยังไงใช่พี่ฟิลก็จะบอกให้พี่มินแบบเลิกเล่นก่อนหยุดเล่นก่อนไหมเพราะเล่นต่อไปเดี๋ยวก็แพ้อีกอะไรอย่างนี้มาในส่วน part สุดท้ายแล้วค่ะนั่นก็คือ part ของการทำ YouTube นั่นเองน้องถามถึงเส้นทางการทำ YouTube ของพี่มินค่ะพี่มินน่ะเคยคิดจะทำช่องตั้งแต่ตอนที่เรียนมหาลัยแล้วค่ะก็ได้เปิดช่องช่องหนึ่งก่อนแต่มีความรู้สึกว่ายังไม่ค่อยกล้าทำคลิปแบบพี่ฟิลหลบไปไกลๆก่อนได้ไหมเดี๋ยวพี่มินจะอัดเสียงก็เลยขังพี่ฟิลไว้ในห้องน้ำ <laughs> เออทำช่วงแรกๆคนไม่ค่อยดูเลยยอดวิวที่ปังปุ๊บลงอีกคลิปนึงก็ดับไปสร้างช่องใหม่อีกช่องนึงก็คือช่อง Mouth Min ในปัจจุบันนั่นแหละช่วงแรกๆของช่องนี้เนี่ยจะตั้งชื่อว่าวันนี้ว่างค่ะ ด้วยคอนเซปต์ที่ว่าแบบว่างเมื่อไหร่ก็จะมาทำคลิป สุดท้ายก็คือไม่ได้ทำค่ะ ไม่ว่างเลยสักวัน <laughs> คอนเทนต์ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นพวกการ์ตูนที่พี่ชอบอย่างเช่น Dragon Ball เอยดิสนีย์เอยอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนนั้นน่ะพอกลับมาทำมันก็ยังไม่มีคนดู <laughs> ก็เลยแบบเลิกทำไปเป็นปีเลยค่ะจนกระทั่งได้มีโอกาสได้กลับมาทำช่องอีกครั้งหนึ่งพอพี่มินได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ ก็เลยทำให้พูดตรงๆเลยคือตกงาน แล้วก็เลยมองว่าเออระหว่างที่สมัครงานที่ใหม่อยู่เนี่ยเขากำลังเรียกสัมภาษณ์อยู่อะลองมาทำคอนเทนต์เพิ่มไหมเพื่อจะได้เป็น portfolio ให้กับตัวเอง ก็ลองเปลี่ยนคอนเทนต์ดู เพราะตอนนั้นพี่มินอะชอบเล่นเกม Free Fire อยู่แล้ว ก็เลยลองมา cast เกมดูบ้างนะคะ แล้วก็เออไม่น่าเชื่อเลยว่ามีคนชอบเกมนี้เยอะนะคะ ก็เลยมีคนมาติดตามเยอะขึ้น ก็เลยทำให้พี่มินเนี่ยมาทำเป็นยูทูบเบอร์แบบเต็มตัวไปเลยค่ะเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบสาม จะทำอะไร ของพี่มินก็คล้ายๆกัน อาจจะมีการไปเรียนคอร์สเพิ่มค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเลยทำให้มีผลกระทบกับเวลา stream ของพี่มิน จะไม่สามารถมา stream ได้ทุกอาทิตย์แล้ว พี่มินบอกไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าคอร์สการเรียนอันนี้เนี่ยมันก็กินระยะเวลาพอสมควรเลยเนาะแต่ก็ไม่ต้องห่วงพี่ว่ามันน่าจะมีแบบรอบพิเศษนะคะ เปิดให้ผู้ติดตามไปเล่นกัน พี่มินตั้งใจว่าจะเล่นเกมแบบ Blox Fruits นะคะ หรือ Roblox ให้มากขึ้นนะคะ ตามคำเรียกร้องของผู้ติดตาม แล้วก็จริงๆแล้วว่าพี่มินน่ะอยากจะซื้อคอมมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วพี่มินก็เออรอล้าน sub นะเดี๋ยวพี่มินจะซื้อคอมใหม่อะไรอย่างนี้ แต่กลายเป็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยคนไม่ค่อยดูเลยค่ะ พี่ก็เข้าใจเนาะว่ากระแส Free Fire มันก็ค่อยๆน้อยลงแล้วเนี่ย ก็เลยทำให้แบบมี sub ไม่พอไปซื้อคอมนะคะ จะมีสปอนเซอร์รายไหนเข้าไหมคะเนี่ย <laughs> อยากให้ผู้ติดตามช่วยแบบอดทนรอนะคะ ให้พี่มินมีคอมใหม่สักที เฮ้ยทุกคนพี่มินลืมบอกไปว่าพี่มินจะเปิดระบบสมาชิกช่องแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าลืมมากดเป็น Membership กันด้วยนะคะอ้าวโมจิ อะไรโมจิ แหมไม่กัด ไม่กัด
A few moments later.
โอเคค่ะหมาโมจินะ โมจิเป็นหมาของพี่ฟิวนะคะ หมาชิบะ แล้วทำไมแกต้องมองฉันอย่างนี้ เพราะพี่ชอบหมา อ่าชิบะกับหมาปอมนะคะ พี่มินเลี้ยงหมาปอมบ้านพี่ฟิวเลี้ยงหมาชิบะ นั่งแบบนั้นทำไมอ่ะ เออขามือ โอเค ขออีกข้าง หมอบม่อน เออ เก่งมาก คำถามต่อมาอยากให้ถึงกี่ล้าน sub นะคะ การมาถึงล้าน sub อะมันก็เหนือความคาดหมายของพี่มากๆแล้วค่ะ แต่พี่ก็ยังไม่อยากหยุดเท่านี้เนาะ พี่ยังอยากเติบโตไปมากกว่านี้อีก มีล้านต่อๆไปได้พี่ก็ดีใจมากแล้วค่ะ และที่สำคัญคือยอด sub อะมันไม่เท่ากับคนที่มาดูคลิปค่ะ พี่อยากเป็นคนที่พอลงคลิปแล้วผู้ติดตามมาดูคลิปพี่มินเยอะๆแบบนั้นได้ พี่มินก็จะดีใจกว่านะคะ ท้อไหมกับการทำ YouTube บางทียอดวิวน้อยอะไรงี้เนาะท้อค่ะ พูดก็พูดเลยท้อมากเลยอะด้วยอะไรหลายๆอย่างทั้งคอนเทนต์หรือกระแสที่มันค่อยๆ drop ลงไป พี่มินเนี่ยใช้ร่างกายมาเปลืองมากๆ ตั้งแต่สมัยเรียนสถาปัตย์แล้วเราแทบไม่ได้นอนกันเลยเนาะแบบตัดโมเดลกันยันเช้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบร่างกายพี่ก็เสียในระดับหนึ่งแล้วแล้วพี่มาทำช่อง YouTube ต่ออีกซึ่งบอกได้เลยว่ามันไม่ต่างอะไรกับการที่พี่มินเรียนสถาปัตย์เลยอดนอนบ่อยมากนะคะแบบมันก็ผ่านมาแล้วสองเกือบสามปีแล้วเนาะพอมีอายุเยอะขึ้นแล้วเนี่ยความสามารถในการตัดต่อคลิปของพี่มินเนี่ยมันค่อยๆช้าลงเมื่อก่อนเนี่ยคลิปหนึ่งตัดวันหนึ่งสองวันก็เสร็จแล้วแต่เดี๋ยวนี้คือแบบโหมันต้องสองวันอย่างต่ำสามวันอย่างต่ำแล้วอะใช่
บวกอีกสามปีก็เกือบสิบปีแล้วนะ
โอ้เยอะนะเนี่ย
ใช่ร่างกายพี่มินจะไม่ไหวเอา
พอมาเจอกับยอดวิวที่มันอ่าไม่ค่อยดีอีกเนี้ยอันนี้พี่ไม่ได้โทษคนดูนะมันก็ต้องเป็นพี่มินที่ต้องพัฒนาคอนเทนต์ของตัวเองให้ดีขึ้นให้น่าสนใจมากขึ้นนะคะก็อยากให้ช่วยอยู่เป็นกำลังใจให้กันหน่อยเนาะทำยังไงให้หายท้อแค่น้องๆมาพิมพ์มาคอมเมนต์กันบอกว่าเออดูคลิปพี่มินแล้วมีความสุขดูแล้วสนุกเนาะมันเลยแบบมีแรงฮึดอะก็ทำให้พี่มินมีแรงใจที่กลับมาทำคลิปต่อค่ะเออคิดคอนเทนต์ไม่ออกจะทำอย่างไรดีล่ะพี่เคยบอกแล้วเวลาที่เราคิดคอนเทนต์อะไรได้แล้วเนี่ยให้เราทำการจดไว้ก่อนเออวันไหนที่คิดคอนเทนต์ไม่ออกจะได้กลับมาดูนะคะว่าเราเคยจดอะไรไปบ้างบางอย่างเนี่ยทำตามกระแสก็ได้ช่วงนี้อะไรดังบางทีเนี่ยออกมาจากตรงนั้นก่อนเออออกไปเปิดหูเปิดตาข้างนอกบ้างเผื่อหาคอนเทนต์ไอเดียใหม่ๆนะคะเข้ามามันอาจจะทำให้เราคิดได้มากขึ้นก็ได้ ในปีที่ผ่านมาชอบคลิปอะไรมากที่สุดในช่องตัวเองของพี่มินน่ะมีสองคลิปนะคะคลิปแรกเนี่ยเป็นคลิปแกล้งคนซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ Free Fire collab กับ Assassin เนาะเลยทำให้มันมีหอคอยอันนึงที่เพิ่มเข้ามาใหม่ไปดักยิงคนที่เขากระโดดลงมาเนาะเป็นไงชั่วร้ายไหมแล้วก็คลิปที่สองเนี่ยพี่มินจะชอบคลิปที่เป็นทัศนศึกษา Free Fire ค่ะแล้วตอนนั้นก็ไปเล่นกับน้องๆใน clan อ่ะในส่วนของพี่ฟิล
รับน้อง <laughs> ที่ไปไปเผากองไฟอ่ะ
อ๋อ
เขาค่ายลูกเสือป่ะ
อ๋อเขาค่ายลูกเสือเขาค่ายลูกเสือ
ใช่เขาค่ายลูกเสือพี่ฟิวแบบชอบ
นึกว่าพี่ฟิวเขาจะชอบคลิปที่แกล้งพี่ฟิวสิ
จริงๆอ่ะชอบแต่ว่าเดี๋ยวเหมือนอวยตัวเองเกินไปไงชอบ
<laughs> ไม่ใช่อวยตัวเองเผาตัวเอง ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานภาคการ์ตูนพี่มินจะดีใจไหมเอาจริงว่าดีใจหมดค่ะใครเอางานอะไรมาให้ก็ยินดีเปิดรับนะคะพากย์เสียงการ์ตูนเนี่ยก็คงต้องไปฝึกอีกเนาะพี่อะเคยมีช่วงหนึ่งที่อยากเป็นนักแสดงนะคะถามว่าเราแสดง acting เก่งขนาดนั้นไหมก็ยังนะคะเพราะเรายังไม่เคยได้ลองทำเลยก็อยากทำอะไรใหม่ๆดูบ้างก็ดีเหมือนกันค่ะ เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ ก็คือเมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้ทำการตอบคำถามของผู้ติดตามไปเยอะมากๆเลยเนาะ หวังว่าจะทำให้รู้จักในตัวของพี่มินแล้วก็พี่ฟิวมากขึ้นนะคะ และแล้วเราก็มาเข้าสู่ช่วงการแจกของรางวัลกันแล้วค่ะ <laughs> อ่ะคือในรอบนี้เนี่ยเราก็จะมีการแจกเพชรอีกเช่นเคยนะคะ แต่ความพิเศษก็คือรอบนี้จะมีรางวัลใหญ่ถึงสี่รางวัลเลยค่ะ นั่นก็คือ figure มาใหม่ค่ะ จากอนิเมะชื่อดังทั้งสองเรื่องด้วยกัน อย่างแรกก็คือเดนจิจากเรื่องเชนโซแมนนะคะ ถึงสองตัวด้วยกันค่ะ อันที่สองก็คือน้องอาเนียขี่หมาบอลจากเรื่อง Spy Family ค่ะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอะเรื่องเชนโซแมนนะคะ ได้รับผลโหวตมากกว่า Spy Family เออคือพี่ก็ตกใจเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อันเนี้ยเป็นความชอบส่วนตัวของพี่มินเอง เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยอยากเอามาแจกกับผู้ติดตามด้วย ซึ่งอันนี้นะคะมันเป็นตัวที่พี่มินชอบมากๆค่ะ ถึงขั้นเก็บสะสมเองด้วยนะคะ เนี่ยพอน้องๆแกะออกมาก็จะเป็นอาเนียตัวนี้เลยนะคะ เห็นปะน่ารักมาก พี่ฟิลลองจับลองจับเนี่ย
ใช่สมน้ำสมเนื้อ
ใช่คือคุ้มมากค่ะ แค่น้ำหนักของบอลตัวเดียวก็คุ้มค่ามากแล้วค่ะ แล้วก็น้องอาเนียน่ารักมากเลยด้วยนะคะ ตัวแล้วก็ดึงน้องอาเนียมาแยกได้ด้วยอะไรอย่างงี้เนาะส่วนอันนี้เนี่ยพี่ว่าเด็กผู้ชายน่าจะชอบมากๆแน่เลย แต่อันเนี้ยพี่มินยังไม่มี figure นะคะ เลยไม่มีแบบว่าสินค้าตัวโชว์เนาะเพราะฉะนั้นก็ลองไปลุ้นกันเองที่บ้านนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าหากคนไหนเนี่ยไม่เคยดูทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพี่มินจะมีรางวัลแจกเพชรอีกสามรางวัลค่ะ รางวัลละห้าร้อยเพชรอีกเช่นเคย ถ้าอยากได้ของรางวัลที่แบบสวยๆ แล้วก็เท่ๆ อย่างนี้เนี่ย ฟังให้จบคลิปนะคะ เพราะว่าคนที่จะมีโอกาสได้ของรางวัลเนี่ยต้องเป็นคนที่ทำถูกต้องทุกกติกาเท่านั้นนะคะ โดยคอมเมนต์ของทุกคนเนี่ยจะต้องมี ห้า อย่างด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง ชื่อเล่น สอง ชื่อ Facebook สาม เลข ยู ไอ ดี สี่ ของรางวัลที่อยากได้นะคะ เผื่อบางคนอยากได้แค่อาเนีย บางคนอยากได้แค่เดนจิ หรือบางคนอยากได้เพชร พิมพ์มาบอกกันได้เลยค่ะ และอย่างที่ห้าค่ะ ตอบคำถามของพี่มินพร้อมเหตุผลค่ะ กับคำถามง่ายๆว่า
ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ อยากเห็นช่อง Mouth Min ทำคอนเทนต์อะไรเป็นพิเศษก็สามารถพิมพ์มาบอกพร้อมเหตุผลเด็ดๆมาได้นะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคอนเทนต์อยากให้ cast เกมไหนเป็นพิเศษนะคะ หรืออยากให้พี่มินเปิดหน้านะคะ ไป vlog ไปเที่ยวยังไงก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้เลยนะคะ โดยพี่มินจะประกาศรางวัลผู้โชคดีนะคะ ช่วงต้นเดือนมกราคมปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มันจะได้เป็นแบบของขวัญวันเด็กพอดีอะไรอย่างนี้ ส่วนผู้โชคดีคนไหนที่ได้รับรางวัลเป็น figure พี่มินก็จะส่งข้อความนะคะ ทักไปหาน้องใน Facebook เพื่อสอบถามที่อยู่จัดส่งนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้แล้วเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ มันเป็นความรู้สึกจากใจมากๆเลย แล้วก็อยากให้ช่วยแบบติดตามผลงานของพี่มินต่อไปนานๆนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลด้วยค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันทุกคนนะคะ เดินทางไปไหนปลอดภัย แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีปีใหม่ค่ะ เย้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่